สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแกะ Mouse Logitech กันนะครับ เป็นโมเดล เอ็ม สามห้าศูนย์ ครับ ตอนแรกกะว่าจะซื้อโมเดล เอ็ม หกห้าศูนย์ แต่ว่าในเว็บมันหมด เราก็เลยซื้อตัวนี้มาแทน ซื้อมาได้ในราคา หกร้อยเก้า บาท เดี๋ยวเราจะลองมาแกะดูว่าข้างในมีอะไรบ้างมีถ่านแถมมาให้ด้วยนะครับ เป็นถ่านขนาด เป็นถ่านไซส์ เอ เอ ครับผม แล้วก็มี ยู เอส บี มาให้ ในกรณีที่ตัวรับสัญญาณไม่มีบลูทูธนะครับผมวัสดุก็ เอ้ย มีแม่เหล็กดูดติดเข้าไปด้วยครับ นี่ก็ ออนใช้งาน ก็ปิด เนี่ย ตรงเนี้ยครับที่เป็นแม่เหล็กดูด เนี่ยครับ ตัวเมาส์นี้ก็เวลาจับแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับรูปมือเท่าไหร่ ก็จะใช้งานยากหน่อย เวลามีใบไม้วางอยู่ <laughs> ไม่ใช่ครับ ก็ดูแล้วก็น่าจะพกพาสะดวก แต่ก็ ก็ต้องคอยระวังไม่ให้มันพังอะ เพราะว่าวัสดุดูแล้วไม่ค่อยทนทาน แต่ก็ ก็ถือว่าน้ำหนักเบาอยู่ และเมาส์ตัวนี้ที่เลือกมาก็ จะเป็นสี blue grey ลดเสียงได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาคลิก เสียงเวลาคลิกก็ ก็ถือว่าเงียบนะ ถ้าเทียบกับเมาส์เมื่อ เมื่อก่อนที่เคยใช้ เนี่ย แทบไม่มีเสียงเข้ามาเลย ครับ สำหรับ ยู เอส บี นี่ถ้าเกิดใช้งานก็ปกติ แต่สำหรับบลูทูธเนี่ย สมมุติถ้าเกิดเราปิดโน้ตบุ๊กหรือปิดเมาส์แล้วเปิดใหม่อย่างเงี้ย เราจำเป็นต้องตัดการเชื่อมต่อทิ้งแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธใหม่ ไม่งั้นมันก็จะใช้ไม่ได้ ก็น่าจะมีรีวิวเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม